คุยวีทีครับนัดพิเศษครับ เป็นการพบกันระหว่างนักฟุตซอลครับในฟุตซอลไทยแลนด์ลีกครับจะพบกับสื่อมวลชนครับโดยในทีมฟุตซอลไทยแลนด์ลีกครับนำทีมโดย ฮาร์ฟครับสุราษฎร์ธานีครับ ก๊อตครับ สุราษฎร์ธานีครับแล้วก็ดีครับเกษมบัณฑิตครับขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬานะครับ ส่วนทางฝั่งสื่อมวลชนครับ นำทีมโดยพี่เอก KOZ ครับ พี่ท็อปครับซ็อกเกอร์กูรูครับและบังตาลครับจากคาริโตไลท์ครับเสียงตบมือด้วยครับ โอเคครับ ทีนี้เราใช้วิธีการ kick in kick off แบบ street football เลยครับ จับลูกบอลหันหลังเข้าหากัน หันหลังเข้าหากัน นักกีฬาพร้อมครับผู้ตัดสินพร้อมครับเริ่มครับ เอาครับแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้โห นี่ครับบุคคลที่ครับจากเกษมบัณฑิตครับ ยิงให้ทาง ฟุตซอลลีกครับออกนำไปก่อนครับ1-0ครับต่อให้ครับทางสื่อมวลชนนี่ครับแล้วดูครับ KOZ ครับส่งให้บางตาดชิปออกมาไม่ได้ครับบอลไปเข้าทางพี่ฮาร์ฟครับพี่มาทางขวาที่พี่ก๊อตครับพี่ก๊อตลังสิมันครับนี่ครับจากสุราษฎร์ธานีครับพยายามบังบอลนิดนึง พี่ก๊อตไหลออกมาให้ฮาร์ฟสวยมากครับแล้วโดนเตะแชะแซกไปแล้วดึงหลังสวยแล้วยิงยังติดอยู่ครับ บอลยังอยู่ที่บุ๊คครับ ตัดบอลได้โดยทีมสื่อมวลชนแล้วยิงยังติดอยู่ครับบอลไปเข้าทางพี่อาร์ม KOZ ครับ พี่ตอบครับไหลอย่างเป็นดีครับพยายามโชว์ skill หลอกล่อครับ แล้วไหลออกมาให้บางตานี่ Brazilian style ครับดูครับบางตานี่เหยียบต้นแล้วแทงแนวลึกยังไม่ได้ครับบอลยังอยู่ที่นักฟุตซอลเกษมบัณฑิตครับ ไหลออกมานี่ปั๊มบอลอยู่ครับบางตาแล้วแยกไม่ได้ครับบอลอยู่ที่ KOZ ครับ KOZ โชว์ step ไปถือไปที่บางตาแล้วทำชิ่ง 1-2 มาแล้วไม่ได้ครับ บอลยังอยู่ที่บุ๊กแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห2-0เนี่ยครับ แล้วนี่มีการโชว์ skill นิดนึงแล้วบอลยังอยู่ที่ก๊อตครับดึงบอลโดนปั๊มไว้ บอลไม่เข้าทางทางสื่อมวลชน ไหลขวามาแล้วขึ้น แล้วยิงพี่ต๊อบ ยังอยู่ครับยังไม่ได้ประตูครับทางฝั่งสื่อมวลชน นี่ครับมีการโชว์กันนิดนึงนี่ครับ แล้วไหลยังไม่ได้รี KOZ ครับ ดึงควาย 1-2 1-2 1-2 ไหลขวามาปั๊บบอลแล้วแนวลึกยิงเรียบร้อยครับ2-1ครับโอ้โหพี่ต๊อบซ็อกเกอร์กูรูครับยิงเข้าไปครับ ไหลขึ้นมาที่ดีครับ บุคโคลี่เอาแล้ว2-2ครับ โอเคครับ ลูกเดียวครับนี่ครับฝั่งไหนได้ชนะเลยครับ เอาแล้ว ยังได้อยู่แล้วไขว้ยังติดอยู่ครับบอลยังอยู่ที่ก๊อต ได้บอลก๊อตไหลขวามาไอ้ดีดีขึ้นไปที่ฮาร์ฟยังไหลมาไม่ได้ครับบอลยังอยู่เขา KOZ ครับทางสื่อมวลชนได้บอลแล้วควายมาสวยครับยังติดอยู่กอดอยู่อีกทีนึงส่งให้หาพยายามบาบังแล้วยังติดอยู่ครับทางสื่อมวลชนแย่งบอลไม่ได้ KOZ ครับบอลอยู่ที่ KOZ KOZ ดึงควาย1 2 1 2แล้วหลุดมาให้บังตาลบราซิเลียนสไตล์บราซิเลียนสไตล์พยายามจะเสียบส้นแล้วติดเพื่อนยังอยู่ที่บังตาลอีกทีนึงบังตาลอีกทีนึงบังตาลอีกไปยังติดที่กอดอยู่กอดดึงบอล1 2แล้วทำชิงยังได้อยู่ยังไม่ได้แล้วยิงติดแล้วบังตาลโอ้เอาพี่ตอมครับบอลยังอยู่ที่พี่ฮาบกอดได้บอลอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ลังสิมันเอาแล้วลอดขา แล้วลอดขากลางเดียวกันเองแล้วยิงเรียบร้อยครับโอเคครับขอเสียงตบมือดังๆกับนักกีฬาทั้งสองทีมเลยครับ โอ